ศึกอูซิสฟิวรี่เผชิญหน้ากันด้วยความนิ่งเฉย โดยล่าสุดนั้นศึกบิ๊กไฟในรุ่นเฮฟวีเวทของทางโอเล็กซานเดอร์อูซิสแชมป์โลก สาม สถาบันหลักที่เขาจะขึ้นชกรีแมตช์กับทางไทสันฟิวรี่อดีตแชมป์โลกของ ยู บี ซี ในรุ่นเดียวกัน ซึ่งทั้งคู่เข้าร่วมงานโปรโมทไฟต์ล่าสุด แต่ที่น่าแปลกใจคือทั้งสองคนออกมาด้วยท่าทีที่นิ่งเฉย ไม่ได้พูดอะไรมาก โดยไทสันฟิวรี่เขาได้กล่าวว่าผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่ามันจะเป็นความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานมากมายในไฟต์นี้ คุณดูสิ นั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องพูด การพูดได้เกิดขึ้นแล้ว ผมแทบรอคืนวันเสาร์ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอพระเจ้าอวยพร ไทสันฟิวรี่กล่าว ส่วนทางโอเล็กซานเดอร์อูซิส เจ้าของแชมป์โลก ก็ได้ออกมากล่าวตอบกับฟิวรี่ว่า อย่ากลัวเลยฉันจะไม่ปล่อยคุณไว้คนเดียว เจอกันวันเสาร์ อูซิสกล่าว สำหรับศึกรีแมตช์ในรุ่นเฮฟวีเวทของทางโอเล็กซานเดอร์อูซิสกับทางไทสันฟิวรี่นั้น จะมีขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียนั่นเอง